คือทรัมป์เนี่ยบอกว่าอะไร ทรัมป์บอกเมื่อสักสี่ สี่ห้าวันที่แล้วบอกว่ารัสเซียไม่มีทางชนะสงคราม แล้วยูเครนเนี่ย มีสิทธิ์ในการเอาดินแดนทั้งหมดที่ถูกยึดไปคืนจำได้ไหม คีธ แคลล็อกพูดประโยคนี้อีกเมื่อคืนนะไปขึ้นเวทีที่โปแลนด์ เวทีชื่อ Warsaw Security Forum นะมีผู้นำจาก แปดสิบ ประเทศเข้าร่วม แล้วก็มีสงครามยูเครนเป็นเรื่องหลักแน่นอนนะ เพราะว่าเขาอยู่ติดกัน ช่วงถามตอบเนี่ยแคลล็อกได้พูดถึงสถานการณ์สงครามในยูเครนบอกว่า หลักๆเลยนะ หัวใจของเรื่องเลย คำตอบสั้นๆ รัสเซียจะไม่ชนะสงคราม รัสเซียจะไม่สามารถเอาชนะนาโต้และชาติตะวันตกได้ นะเดี๋ยวฟังเสียงดูค่ะ
I don't know if his generals are telling him the truth or not, but he cannot overpower NATO. He cannot overpower the West. He just can't. He does not have the capacity to do it. I have talked to senior leaders in, in Washington, D C, and I've been asked that very question. Can Russia win this war? I said, no, they can't. They do not have the capability to win the war after three years, those losses out there. And I think the calculus is on Putin, and the calculus is on the leadership, uh, and basically you, the, on the pain level he's willing to accept. And right now, I mean, you look at his, his military forces, which is underlies the administration for Putin, it, they've been decimated. I mean, you, sir, you know this. You know, when you look at his frontline units, they, they were mauled in the first year of, that, of the war. And he's taking tanks out of mothballs. He's taking tanks out of museums to bring into the front lines.
ท่าทีแบบนี้ของแคลล็อกก็ถูกมองนะคะว่าเป็นการส่งสัญญาณว่า สนับสนุนให้ยูเครนเดินหน้านะรบกับรัสเซียต่อจนกว่ารัสเซียจะยอมขึ้นโต๊ะเจรจานะ แล้วก็เป็นความสอดคล้องกับสิ่งที่ทรัมป์พูดตลอดมาในช่วง สองสาม สัปดาห์ทรัมป์เนี่ย เพิ่งเจอเซเลนสกี้ในการประชุมใหญ่สมัชชาสหประชาชาติแล้วก็วันนั้นก็พูดแบบที่หลายคนเซอร์ไพรส์นะเราก็รายงานไปแล้วบอกว่า ยูเครนจะชนะและจะยึดดินแดนทั้งหมดคืนมาได้ ด้วยความช่วยเหลือจากยุโรปและอาวุธจากสหรัฐทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเคยบอกว่าไม่มีทางที่ยูเครนจะชนะสงครามนะ แล้วก็เรื่องของอาวุธเนี่ยก็มีประเด็นที่เซเลนสกี้ในวันเดียวกันเนี่ยขอโทมาฮอคจากสหรัฐ แล้วก็เจดีแวนซ์ก็บอกนะคะบอกว่าสหรัฐกำลังพิจารณาที่จะจัดหาขีปนาวุธโทมาฮอคให้กับยูเครน แล้วถ้าเกิดได้เนี่ยมันก็จะเป็นอาวุธที่เพิ่มขีดความสามารถของยูเครนในการโจมตีลึกเข้าไปในแผ่นดินรัสเซียได้นะฮะ มีอีกประเด็นหนึ่งที่แคลล็อกถูกถามในที่ประชุมวงที่โปแลนด์ บอกว่ายังมีโอกาสหรือเปล่าที่เซเลนสกี้ ที่ทรัมป์และปูตินจะมาเจอกัน นะ ประชุมสามฝ่ายเพราะว่าตอนที่ทรัมป์เจอกับปูตินที่阿拉สกาเนี่ยมีการบอกว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเราจะเจอกันสามคน แล้วทรัมป์จะนั่งเป็นผู้ใหญ่ไก่เกลี่ยให้นะว่าจะเอายังไงสองคนนี้คนก็ถามว่าโอกาสที่ผู้นำสามคนนี้จะเจอกันในวงเดียวกันมีไหม แคลล็อกบอกว่าเส้นทางการเจรจาแบบนั้นเนี่ย มันต้องผ่านการเพิ่มต้นทุนของการทำสงคราม ให้รัสเซียคือพูดอย่างนี้พูดบอกว่า ภาพนั้นจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อรัสเซียจนมุม นะฮะแล้วแคลล็อกก็พูดทำนองว่าแล้วสิ่งที่จะทำให้รัสเซียจนมุมเนี่ยก็คือการเดินหน้า ในการ การที่ยูเครนเดินหน้าโจมตีหัวใจของรัสเซียก็คือ โครงสร้างทางด้านพลังงานโรงกลั่นน้ำมันโรงผลิตน้ำมันซึ่งตอนนี้มีรายงานนะคะว่าการโจมตีของยูเครนต่อโครงสร้างพื้นฐานทางด้านพลังงานของรัสเซียเนี่ยโดยเฉพาะโรงกลั่นน้ำมันเนี่ยทำให้ศักยภาพในการผลิตน้ำมันรัสเซียลดลงไปแล้วยี่สิบทำไมถึงบอกว่าตรงนี้มันจะเป็นปัจจัยสำคัญเพราะว่ามันเป็น เขาเรียก ตัวที่ทำให้รัสเซียมีเงินนะเพราะรัสเซียเป็น petrostate นะก็คือรายได้หลักๆของประเทศมาจากการส่งน้ำมันพอส่งน้ำมันไม่ได้ก็จะไม่มีเงินทำสงครามนะแคลล็อกบอกว่าภาพของทรัมป์ปูตินและเซเลนสกี้จะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อ รัสเซียเข้าตาจนนะ
Маленьких дітей
เซเลนสกี้บอกว่า
рочків
เตานิวเคลียร์เนี่ยไม่ได้มีไฟฟ้าไปหล่อเย็นเจ็ดวันแล้ว ถือว่านานที่สุดนับตั้งแต่รัสเซียยึดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซีย แต่มันยังไม่เกิดภาวะการหลอมละลายของแท่งนิวเคลียร์เพราะว่าตอนนี้ มีเครื่องปั่นไฟ ทำให้ระบบหล่อเย็นยังทำงานได้อยู่เพราะระบบหล่อเย็นต้องอาศัยไฟฟ้าใช่ไหมแต่ตอนนี้ ที่ต้องออกมาบอกชาวโลกว่าเฮ้ยช่วยกัน มันกำลังอันตรายเพราะว่ามันมีเครื่องปั่นไฟดีเซลตัวหนึ่ง ไม่ทำงานแล้ว ถือว่านี่อันตรายมากๆแล้วก็เป็นภัยคุกคามต่อทุกคนโดย
зі Сполучених Штатів Америки.
เฉพาะ ในยุโรปเพราะว่าถ้า เกิดนิวเคลียร์มัน
Один інших наших
meltdown มาเนี่ย
що саме потрібно,
กัมมันตรังสีเนี่ยมันจะแผ่ออกมา
щоб примусити Росію до
แล้วมันไม่เลือกหน้านะว่าคุณเป็นรัสเซียคุณเป็นยูเครนคุณเป็น Polish หรือว่าอยู่เป็น
реальної дипломатії, до перемовин,
อะไรก็ตามทุกคนจะได้รับผลกระทบหมดนะเดี๋ยวฟังเสียงดู
до миру, до зустрічі
ค่ะ
форматів, які можуть реально. Вже сьомий день, і раніше, до речі, не було такого, аварійна ситуація на Запорізькій атомній станції. Ситуація критична. Через російські обстріли станція відключена від живлення, від електромережі. Забезпечується електрикою від дизель-генераторів. Це надзвичайно. Генератори і станція не розраховані на таке і ніколи не працювали в такому режимі так довго. І вже у нас є інформація, що один з генераторів вийшов з ладу. І саме росіяни через обстріли перешкоджають ремонту ліній електромережі до станції та відновленню базової безпеки. І це загроза для всіх абсолютно. Ще жоден терорист в світі не дозволяв собі робити з атомною станцією те, що робить зараз Росія.
อันนี้น่าสงสารมากนะ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งเนี้ย เพราะว่าเป็นครั้งที่สิบแล้วที่เตาปฏิกรณ์เนี่ยมันถูกตัดขาดจากระบบโครงข่ายไฟฟ้านับตั้งแต่เกิดสงครามไม่ใช่ครั้งแรกนะ แต่ว่าครั้งนี้ยาวนานที่สุด ล่าสุดนะคะ รัสเซียยังไม่ให้ความเห็นต่อ การแถลงของเซเลนสกี้หรือสถานการณ์ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาโปริเซีย แต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็มักจะโทษกันไปมาว่า เป็นต่างคนต่างเป็นสาเหตุของการทำให้เกิดปัญหาที่โรงไฟฟ้านะ ไอ เอ อี เอ หรือว่าทบวงการพลัง ปรมาณูระหว่างประเทศว่ายังไงบ้าง ไอ เอ อี เอ ออกแถลงการระบุนะคะบอกว่ากำลังติดต่อกับทั้งรัสเซียและยูเครนอย่างต่อเนื่อง เพื่อเร่งให้โรงไฟฟ้าเนี่ยสามารถกลับมาเชื่อมต่อกับระบบโครงสร้างหรือว่าโครงข่ายไฟฟ้าให้เร็วที่สุด โดยราฟาเอล กรอสซี่นะคะผอ.ใหญ่ของ ไอ เอ อี เอ บอกว่าแม้โรงไฟฟ้ากำลังพึ่งพาเครื่องปั่นไฟดีเซลอยู่ตอนนี้เพื่อรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินแต่มันอันตรายมากเพราะว่าหลุดจากนี้ไม่มีแนวป้องกันแล้วก็คือเครื่องปั่นไฟนี่เป็นลมหายใจสุดท้ายแล้วคือถ้าเกิดเครื่องปั่นไฟ สมมติน้ำมันหมดหรือว่าพังไปเนี่ยนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการหลอมละลายของแท่งนิวเคลียร์ เพราะว่า พี่นาเคยไปเจอของจริงที่ฟุกุชิมะ ฟุกุชิมะมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมก็คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดจิมันอยู่ริมริมมหาสมุทรแปซิฟิกเนาะแล้วสึนามิมันพัดเข้ามาใช่ไหม ตอนนั้นเนี่ยโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ยังไม่เป็นไรนะแต่ที่มันเป็นเนี่ยคือไอ้ไอ้ไอ้เครื่องเครื่องกำเนิดไฟฟ้าคือไอ้ตัวอาคารที่มันใช้ ปั่นกระแสไฟฟ้าเพื่อเอามาเลี้ยงระบบหล่อเย็นไม่ให้เตาปฏิกรณ์มันร้อนเกินไปเนี่ยไฟฟ้ามันตัด พอตัดปั๊บเนี่ยตอนนั้นมันโกลาหลมากในฟุกุชิมะแล้วก็แบบมันวุ่นวายปั่นป่วนไปหมดเพราะว่าสึนามิเนี่ยน้ำมันเข้ามาเยอะ กว่าจะ แก้ไขให้ไฟฟ้ากลับมาได้เนี่ยก็สายเกินไปละเพราะว่า ไอ้แท่งนิวเคลียร์มันหลอมละลายแล้วแล้วก็ก่อให้เกิดหายนะทางด้านนิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินะอันนี้เขาบอกว่า ตอนนี้ที่มันเลี้ยง ระบบหล่อเย็นอยู่เนี่ยคือเครื่องปั่นไฟแล้วถ้าเกิดมันดับไปน้ำมันหมดเนี่ยจะทำยังไงนะเพราะฉะนั้นราฟาเอล กอสซี่บอกว่าขอร้องให้ทั้งรัสเซียและยูเครนคำนึงถึงตรงนี้เพราะว่าจะไม่มีใครได้ประโยชน์จากอุบัติภัยทางนิวเคลียร์เลยนะ ตอนนี้ ไอ เอ อี เอ มีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบประจำการอยู่ที่ซาโปริเซีย แล้วก็โรงงานนิวเคลียร์อีกสามแห่งของยูเครนนะ ไปดูอีกมิติหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของการทำสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเพราะว่า ช่วงเนี่ย หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเราเห็นท่าทีทรัมป์เปลี่ยนไปแล้วก็ยังไม่กลับยังไม่กลับนะคือคือเปลี่ยนมาครั้งนี้เนี่ยปกติแกจะเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนกลับภายในวันสองวันเนาะแต่นี่แกเปลี่ยนมา สองสาม อาทิตย์แล้วยังไม่เปลี่ยนกลับ แล้วก็คนใกล้ตัวอีกคนหนึ่งก็มีทิศทางการพูดไปแนวเดียวกับทรัมป์ก็คือคิดแคนล็อกนะคนนี้เป็นผู้แทนพิเศษประจำยูเครนของทรัมป์ แล้วก็เป็นคนที่รู้สถานการณ์ในยูเครนดีมากคนหนึ่งแกไปยูเครนบ่อยไปคีฟบ่อยนะ